สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านแล้วก็นายสันทนะนะครับหรือว่าอีกนายหนึ่งนั้นฉายาใหม่ถามฉายาอะไรไอ้สันสามใบนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องมาจากไหนนะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านไปไหนมาไหนสันทนะนั้นก็มักจะพกกระเป๋าสามใบครับท่านซึ่งในนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ทำการคุยโวไว้เฮ้ยบอกว่ามีเอกสารเพียบเลยนะเนี่ยบอกว่ามีเงินเยอะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพกทีละหลายแสนบาทนั้นก็ไม่รู้ว่าอีแหลงพือแต่ที่แน่ๆครับท่านเจอชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตอนนี้นั้นสันทนะอาจจะหายซ่านะครับท่านผู้ชมเพราะควบคู่มากับทนายอนันตชัยหรือว่าทนายประจำตัวของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านตอนนี้ก็ได้ดำเนินการอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามดำเนินการเรื่องอะไรจ๊ะโดยชูวิทย์ดับซ่าสันทนะครับท่านโดยทำการฟ้องร้อยล้านโดยสันทนะสออ่วมด้วยเฮ้ยอาจจะหายซ่ากันเลยทีเดียวเจอชูวิทย์ฟ้องร้อยล้านด้านชาวเน็ตขนานนามไอ้สันสามใบครับท่านโดยสามใบที่ว่านี้คือกระเป๋าที่มันชอบถือนะครับแล้วก็ได้มีการติดตามชูวิทย์ไปที่นู้นได้มีการติดตามชูวิทย์ไปที่นี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับนายสันทนะนั้นโดยเมื่อวานชูวิทย์รู้สึกว่าไปยื่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่กระทรวงยุติธรรมแล้วมันยังไงจ๊ะไอ้สันทนะก็ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้เจอกับชูวิทย์อ่ะถามทำไมชูวิทย์กลับไปก่อนนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตก็สงสัยเอ๊ะแอบรออยู่ในรถหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วพอชูวิทย์มาเลยทำเป็นโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับวันนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่ชูวิทย์เดินทางจะไปฟ้องมันร้อยล้านบาทนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะไอ้สันนี่ก็โผล่ไปครับท่านแต่ว่าโผล่ไปในตอนที่ชูวิทย์กลับไปแล้วอีกนะเนี่ยชาวเน็ตตั้งคำถามเว้ยเฮ้ยปอดแหกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ตอนที่มันออกมาไลฟ์สดนั้นสำหรับสันทนะก็ได้ทำการบอกเนี่ยผมเป็นตำรวจเก่านะเนี่ยผมรู้ดีอย่างงู้นอย่างนี้ผมเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้เฮ้ยมึงอย่าลืมเว้ยเฮ้ยสันถามทำไมโดนถอดยศไปแล้วโดนยึดเครื่องราชไปหมดแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ต่างจากพวกเรานะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นแค่นายคนหนึ่งเท่านั้นว่าไม่รู้ว่ามันจะซ่าไปถึงไหนเว้ยเฮ้ยโดยสันอ่วมเจอชูวิทย์ฟ้องร้อยล้านควงทนายอนันตชัยงานนี้สันสามใบสอหนาวครับท่านโดยชูวิทย์แนะสันทนะขอให้ต่อสู้แบบลูกผู้ชายอย่าไปใส่กระโปรงผู้หญิงสู้พูดกัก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 อย่างงู้นแม่มึงเอ้ยรู้จักไปหมดรู้จักชูวิทย์รู้จักเสี่ยกำพลอะไรทำนองนี้นะครับโดยเจอชูวิทย์ฟ้องร้อยล้านชาวเน็ตแห่ถามเอ้ยสันเนี่ยจะมีปัญญาจ่ายไหมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะเดินไปห้ามเหลือเกินแต่ว่าไม่ห้ามดีกว่าเพราะว่าผมนั้นเชียร์ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อยู่อย่างไม่หยุดยั้งโดยชูวิทย์ยื่นฟ้องสันทนะสามข้อหาที่ว่านี้ก็คือหนึ่งแจ้งความเท็จอันเป็นความผิดทางอาญาที่ไม่ได้ทำกระทำความผิดเกิดขึ้นนะครับที่ไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นหลังจากที่มันไปบุกโรงแรมเดวิดของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วก็บอกว่ามีคนเป็นหวัดอะไรออกมาจากห้องน้ำแล้วเนี่ยน่าจะไปซื้อซาร์ซื้อซาร์อะไรสักอย่างหนึ่งนี้อันนี้มึงก็อาจจะโดนอีกดอกหนึ่งนะเว้ยสันทนะฟังอยู่อย่ายิ้มมึงตอบมานะได้ยินไหมไม่ใช่โอ้ยอันนี้เราโต้ตอบกันไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยผมที่ว่าถ่ายแบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นคนที่โดนถ่ายนี้ก็น่าจะเอาผิดได้นะครับท่านผู้ชมสองเรื่องอะไรจ๊ะสร้างพยานหลักฐานเท็จข้อสามที่โดนอ่วมนี้นะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับท่านที่มาจากไหนจ้าน้องหนู ทนายอนันตชัยชัยเดชนะครับท่านผู้ชมหรือผู้ที่อาจจะดับซ่าศรีสุวรรณในอนาคตนั้นก็อ่วมวรไทยอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวครับท่านโดยเมื่อวานชูวิทย์ไปกระทรวงยุติธรรมสันทนะขอให้รอก่อนชูวิทย์บอกไม่รอคนอย่างคุณบอกว่าถ้าเกิดเจอเดี๋ยวผมก็จะตบมั่มเลยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับท่านว่าเรื่องมันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็โดนอีกแล้วครับท่านไม่รู้ว่าเป็นการในนั้นหรือเปล่านะเนี่ยจะพูดมากไปเดี๋ยวก็โดนข้อหาที่ไม่ดีถามเรื่องอะไรจ้าโดยศาลฎีกานักการเมืองครับท่านออกหมายจับยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดียาไอชินวัตรนะครับท่านผู้ชมยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีย้ายถวิลเปลี่ยนสีครับท่านแต่ว่าเปลี่ยนสีที่ว่านี้สีแบบสีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าสีหอกสีดาบหรือว่าเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาเหมือนกิ้งก่านั้นไม่ใช่แต่อย่างใดครับท่านก็ทำให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นออกมาตัดพ้อนะครับท่านผู้ชมบอกว่าถูกกลั่นแกล้งไม่จบเว้ยเฮ้ยข่าวสดส่งเข้าประกวดยิ่งลักษณ์ชี้มีที่ประเทศไทยที่เดียวนายกย้ายข้าราชการแล้วถูกดำเนินคดีครับท่านโดยถ้าเกิดเทียบกับประยุทธ์นี้ตอนมันยึดอำนาจเข้ามานี้เก่งเหลือเกินนะคุยมัวคุยตัวคุยวัวอวดวางก้างเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าแถวภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าเดินกลางหลังนะครับท่านซ่าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยย้ายข้าราชการเป็นพวงก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันต้องสุดยอดอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยพ่อนี้เขาระดับประยุทธ์ครับท่าน แปดหมื่นเจ็ดพัน เซลล์ สี่พัน เซลล์อะไรทำนองนี้หรือเปล่านั่นอย่าไปพูดนะเดี๋ยวมันดีก็เป็นที่จับตามองยิ่งลักษณ์ชี้มีประเทศนี้ประเทศเดียวคือประเทศไทยที่นายกมาจากการเลือกตั้งสั่งย้ายข้าราชการคนเดียวแล้วก็ถูกดำเนินคดีถูกกลั่นแกล้งไม่หยุดหย่อนนะครับแล้วก็ได้มีประชาชนบางส่วนนั้นเนี่ยถามถามว่าอะไรถ้าเกิดเป็นน้องหนูเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้จะอยู่ในประเทศนี้ไหมถ้าเกิดโดนปฏิวัติไปนี้เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ยโบกลา bye bye ก่อนนะครับจะไปอยู่กับหมอเหรียญทองที่ออสเตรเลียหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่ครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้แฟนคลับประยุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นมึงอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้รู้สึกว่าประยุทธ์ได้ไปบอกลาประวิตรแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ผิดนะจะไปเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับท่านซึ่งปีไอ้ไม่ใช่ปูชนียบุคคลของพรรคนี้นั้นก็คือนายโบอีสานนะครับที่เคยแต่งเพลงไอ้โบกตัญญูทักษิณแล้วตอนนี้ประยุทธ์อย่ายิ้มถามทำไมประยุทธ์ก็มีซิงเกิลแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากนั้นไอ้โบโดนคลิปสิบห้าล้านบาทยืมเพื่อนเป็นคลิปเสียงอะไรทำนองนี้แล้วก็บอกว่าพูดล้อเล่นสุดท้ายก็โดนตะเพิดไปนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าย่าโมส่งสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มมาเปิดหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองเราได้ทำการไปลาประวิตรหรือไม่อย่างไรนั้นต้องติดตามอีกทีเว้ยเฮ้ยโดยแว่วๆมาว่าได้เดินไปที่ป่ารอยต่ออะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อคุยกับพลเอกประวิตรเรื่องที่จะทำการเหมือนกับแยกกันเดินอะไรประมาณนี้โดยอยู่คู่กันแล้วก็ยังจะเอาไม่ค่อยรอดนะถึงที่นู่นนั้นไม่รู้ว่าจะได้สสถึงยี่สิบห้าเสียงหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านดิซิตลูกหยีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ห่างหายไปเนิ่นนานที่จริงมันก็ไม่ได้ห่างหายหรอกครับท่านมันตั้งอยู่ตรงนี้แต่ผมมัวแต่โฆษณาปลากรอบมากเกินไปอันนี้ขนาดห้าร้อยกรัมนะเนี่ยฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้ที่จริงมันต้องเยอะกว่านี้แต่อันนี้พอดีผมเออดันเอามากินนะครับท่านผู้ชมหยุดไม่ได้ควบคู่ขนานมากับปลาเกล็ดขาวอบกรอบอันนี้ย่ายว่ายไปจับเองครับท่านจากแม่น้ำเยงซีเกียงกันเลยทีเดียวส่วนนี้ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์โดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัม สองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางควบคู่มากับลูกคุณนะครับท่านผู้ชมปลาหมึกบดปลาหมึกทุบมีหมดครับท่านมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมเสื้อเสื้อโนสลิมนั้นก็ยังมีอยู่ครับท่านยังพอมีเพียงพอนะครับท่านผู้ชมก็สั่งกันเข้ามาได้ก็ขอบคุณมาณที่นี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เอามา tie-in เล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยโดยก็ทำการตัดพ้อครับท่านสำหรับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะเนี่ยประเทศนี้ประเทศเดียวเว้ยเฮ้ยนายกร้ายเอ้ยไม่ใช่นายกร้ายนายกร้ายนั่นอาจจะเป็นเนื้อร้ายบางตัวยึดอำนาจเข้ามาหรือเปล่านั้นไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยย้ายถวิลเปลี่ยนศรีข้าราชการตัวเดียวครับท่านก็โดนได้เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมันช่างอุลวนอุลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าโดยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจด้วยเฮ้ยโดยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองนั้นได้ไปสัมภาษณ์ในรายการของหมาแก่แมวสาวแมวสาวอะไรสักอย่างหนึ่งอินไซต์ทั่วไทยอะไรไทยแลนด์อะไรทำนองนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าน้องหนูโดยไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี้บอกว่าเนี่ยผมจะไม่เอาตำแหน่งนะรัฐมนตรีก็ไม่เอาตำแหน่งแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรตอนนี้รู้สึกว่านั่งกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่นะครับท่านผู้ชมเมื่อต้นปีที่แล้วหรือว่าปีนี้ไม่แน่ใจนะเนี่ยน่าจะเป็นปีที่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆเฮ้ยคุณต้องขอขอบคุณมากเลยสุริยะถามเรื่องอะไรโอ้โหอุตส่าห์ส่งหน้ากากมานะครับท่านผู้ชมหน้ากากผ้ากันโควิดแบบ แบบทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านและบ้านอยู่กันห้าคนมันส่งมาอันเดียวนะครับท่านผู้ชมแม่ผมก็เอากลับไปทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆสถานการณ์การย้ายพรรคนั้นอาจจะมีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะตอนนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินเว้ยเฮ้ยแกนนำกลุ่มสามมิตรแต่ว่าสุริยะนี่ต้องติดตามอีกทีนะเนี่ยว่ามันจะจ่อออกมาอย่างไรแต่ว่าสมศักดิ์เทพสุทินนั้นได้ออกมาบอกบอกว่าอะไรวะเนี่ยกำลังจะหาอยู่ครับท่านมันหาไม่เจอโดยบอกว่าตอนนี้มีข้อมูลใหม่แล้วก็ยังอุบนะครับว่าจะตอบหรือไม่เรื่องย้ายพรรคอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกำลังหาโดยสมศักดิ์เทพสุทินเว้ยเฮ้ยกักทิศทางสามมิตรนะเนี่ยอ้างปัจจุบันข้อมูลเปลี่ยนบอกถ้าข้อมูลพร้อมจะตัดสินใจไม่ยากตัดสินใจไม่ยากเรื่องอะไรจ้าน้องหนูเรื่องการย้ายพรรคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยสลิมศปปสลอดช่องในท่านผู้ชมถามมีเรื่องอะไรอีกแล้วจ้าได้บุกไปเว้ยเฮ้ยบุกไปเรียกร้องให้ชัชชาติลาออกอะไรประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่ให้ปลดอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมดูประชาชนที่เดินเคียงข้างนั้นโอ้โห ทำไมมันหลงเหลงอย่างนี้วะเนี่ยอ๋ออันนี้ก็อาจจะเป็นการชุมนุมแบบใหม่นะครับท่านผู้ชมแบบ new normal แบบอะไรวะ social distancing distancing อะไรประมาณนี้โดยมาตามนัดแต่ว่าอย่ามาตามผมนะเว้ยเฮ้ยอันนี้นัดกันไว้เถิดมึงจะไปนัดที่ไหนก็ไปโดยกวนศปปสมาแล้วเว้ยเฮ้ยตบเท้ายื่นมหาไทยสอบชัชชาติสิทธิพันธ์ปล่อยม็อบชุมนุมช่วงเอเปกโดยถ้าเกิดชัชชาติโดนคดีนี้นี้เฮ้ยก็ต้องไปถามกับไอ้อัศวินขวัญเมืองด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้ว่าราชการกทมที่คนกรุงเทพไม่ได้เลือกถามใครเลือกเข้ามาประยุทธ์เลือกเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยการปลดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรไปแล้วก็ตั้งไอ้ใครแล้วเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม อัศวินขวัญเมืองครับท่านแต่ว่าไม่ใช่อัศวินขี่ม้าขาวแต่อย่างใดนะครับก็โดนทำการปลดคือคนนู้นแล้วก็คนนี้ขึ้นมาสลิมเงียบกริบไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยแต่พอชัชชาติสิทธิพันธ์เข้ามาเป็นผู้ว่ากทมทั้งเสรีวงษ์มณฑานะเนี่ยทั้งอย่างงู้นทั้งอย่างนี้ก็ออกมาซัดไม่หยุดยั้งโดยเสรีเมื่อวานก็ได้ออกมาถามเนี่ยตาสว่างกันบ้างแล้วหรือยังคะอยากจะถามไอ้คนที่เลือกเนี่ยที่กาให้เขาเนี่ยตอนนี้คิดดีหรือว่าคิดไม่ดีหรือว่าคิดผิดอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลงท้ายตัดพ้อนี่ฉันต้องรออีกสี่ปีเลยใช่ไหมคะเนี่ยถึงจะได้นั้นใหม่ใช่สิเว้ยเฮ้ยเสรีถ้าเกิดอยากไม่ใช่นั้นก็มึงออกมาเป่านกหวีดอีกด้วยเฮ้ยกลับไปเทือกนั้นก็อาจจะดีนะครับท่านผู้ชมอยากจะเห็นอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่าจะมีกี่ตัวเดินตามแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตู่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยสาระน่ารู้กับตู่อันไตไม่ใช่โอ้ยโดยตู่โวเว้ยเฮ้ยบอกจากนี้จะพูดน้อยลงทำงานมากขึ้นลั่นกลางโต๊ะอาหารว่าของกินอยู่ไหนไม่ใช่โอ้ยขออภัยลั่นกลางโต๊ะอาหารขออยู่ยันมีนาคมปีหน้าโอ้โหขออยู่ยันมีนาคมปีหน้านะครับท่านผู้ชมหน้าด้านอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยป้าผัวลุงวิ่งมาบอกแบบนี้ผมก็ไม่พอใจบอกป้าด่าตู่ได้อย่างไรเนี่ยมันเพราะมากไอ้ไม่ใช่มันจะไม่ค่อยดีผมก็เลยเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้ป้าเข้าไปนะครับท่านผู้ชมป้าเขาก็สงบปากสงบคำกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะว่าเคี้ยวแล้วมันหยุดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันอร่อยเกินไปก็ยังมีหน้าเสลยอีกขออภัยด้วยข่าวนี้เพิ่งเห็นโดยประยุทธ์โวยเฮ้ยจากนี้จะพูดน้อยลงเอ๊ะเหมือนกับที่โน้ตอุดมเคยพูดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยไม่รู้ว่าหมายถึงใครด้วยตอนพูดฉลาดน้อยแล้วตอนไม่พูดล่ะไม่ฉลาดได้ไม่ใช่ตอนไม่พูดฉลาดกว่าแบบนี้หรือไม่ที่ประยุทธ์เอามาปรับแปลงนั้นไม่อาจแน่ใจก็โวจากนี้จะพูดน้อยลงทำงานมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามากขึ้นตรงไหนครับท่านส่วนในคนที่ชอบนี้ก็สุดยอดนะครับท่านผู้ชมสุดยอดตรงยอดสุดกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดสมมติผมเอ้ยแบบว่ามีรางวัลเมขลาหรือว่ารางวัลไอ้นักชอบตัวยงนะครับท่านผู้ชมชอบประยุทธ์ตัวยงนี้คงจะต้องเอาไปมอบให้แล้วครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องแบบนี้ส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วสะพัดเนี่ยเมื่อวานนี้ตู่บุกบ้านป่าลอยต่อคุยประวิตรลาพลังประชารัฐแล้วก็สสตามไปพรรคใหม่อื้ออื้ออะไรอื้อหือหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอื้อก็คือเยอะนะครับท่านผู้ชมโดยตู่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะไปโผล่หัวกระบาลที่บ้านป่าลอยต่อเฮ้ยแต่ก็น่าจะห่างจากบ้านประวิตรไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมไอ้ป่าลอยต่อนี้แต่ไม่รู้ว่ามันไปต่อลอยไหนเหมือนกันไม่รู้ว่ามันเดินไปหรือมันวิ่งไปนะไม่ได้มีเขียนบอกก็ทำการบุกบ้านป่าลอยต่อของประวิตรเนี่ยแล้วก็คุยกับป้อมเว้ยเฮ้ยขอลาพลังประชารัฐชาวเน็ตแห่ดีใจไอ้ไม่ใช่โอ้ยสสพลังประชารัฐตอนนี้อย่าเพิ่งยิ้มถามยิ้มทำไมยิ้มที่ประยุทธ์ไปสักทีนะเนี่ยตอนนี้ลุ้นกันตัวโก่งแล้วถามลุ้นให้อยู่ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะหรือไปไม่แน่ใจน่าจะเป็นลุ้นให้มันไปไปสักทีนะครับท่านผู้ชม ลาพลังประชารัฐแล้วก็สสตามไปพรรคใหม่ด้วยซึ่งน่าจะเป็นพรรคของแลมโบอีสานเก่านะครับปูชนียบุคคลกันเลยทีเดียวด้วยนำโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนะครับท่านโดยตัวนี้ก็เออมีเรื่องกับบ้านใหญ่ครับท่านถามบ้านใหญ่ไหน บ้านใหญ่สนธิยาคุณปลื้มนะครับท่านผู้ชมแห่งชลบุรีแต่ก่อนอยู่กับกำนันป้ออย่างงู้นอย่างนี้แต่ก่อนอยู่กับตะกูลคุณปลื้มอย่างงู้นอย่างนี้พอตอนนี้ปีกล้าขาแข็งแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยถูกกันแล้วนะครับท่านผู้ชมมันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยรู้สึกว่าจะมีการขอแบ่งสสอะไรไปทำนองนี้ก็ต้องมาลุ้นไว้เฮ้ยว่าประยุทธ์นั้นไอ้พรรคใหม่ที่มันจะไปอยู่นั้นถามมีเรื่องอะไรเมื่อกี้ที่พูดถามมีเรื่องอะไรคือกำลังคิดว่าจะพูดอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมมันจะได้สสถึงยี่สิบห้าที่นั่งหรือเปล่าถามถ้าเกิดไม่ถึงแล้วจะเป็นอย่างไรก็จะไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้นะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็งงนะเนี่ยโดยประยุทธ์นั้นจะมีจุดขายอะไรวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นว่าที่ผู้สมัครสสแล้วไปหาเสียงช่วยเลือกหน่อยนะถามเลือกใครเลือกประยุทธ์ชาวบ้านถามได้อะไรไม่ได้อะไรได้เลือกหรือไม่ไม่ใช่ เออก็จะได้ความเจริญนะครับท่านผู้ชมพวกภาพกันเลยทีเดียวครับท่านสงบราบคาบไม่หยุดยั้งผมไม่รู้ว่าจะแหลงผือไว้เฮ้ยส่วนอันนี้พร้อมโชว์นายพีรพันธ์ครับท่านผู้เข้ามาสานต่อแห่งพรรคปูชนียบุคคลซึ่งก็คือไอโบอีสานนั้นแจงวุ่นเนี่ยหลังประยุทธ์ยังไม่สมัครอะไรวะรวมไทยสร้างชาติไอ้สร้างชาติครับแล้วก็ยันยืนยันเมื่อไหร่นั้นไม่มีการปิดบังนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าปิดบังไหนนั่นเนี่ยปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าปิดบังที่เป็นอะไรสักอย่างนั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมทำไมข่าวมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยก็ไปที่ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่เว้ยเฮ้ยส่วนตอนนี้นายไผ่ลิกครับท่านตัวดีตัวเดิมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกจากเพื่อไทยไปนั้นแล้วไปไหนจ้าไปโผล่หัวกระบาลอยู่กับพรรคพลังประชารัฐด้วยเฮ้ยโดยถ้าเกิดจำไม่ผิดนี่มันเป็นสสจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแล้วนะเนี่ยแล้วก็พรรคเพื่อไทยหาตัวมาส่งลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมและรู้สึกว่ามีข่าวไปไปมาพำเข้ามาว่ามันจะกลับมาเพื่อไทยนั้นโดยถ้าไอ้แก๊งหอกนี้กลับมานี่อาจจะเรือหายกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นกบฏพรรคไปแล้วทีหนึ่งโดยไอ้ไผ่เว้ยเฮ้ยเตรียมหวนซบพลังประชารัฐแล้วก็อ้อนกลับมาช่วยประวิตรบอก happy เฮ้ยมึงไม่ต้องบอกก็ได้เว้ยไอ้ไผ่กูไม่อยากรู้แต่ว่าลั่นกวาดยกกำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชม รอบนี้ก็ต้องติดตามครับท่านว่าไอ้ที่มันจะกวาดนั่นคือจะได้กวาดพื้นถนนหรือว่าจะกวาดสสก็ไม่อาจแน่ใจโดยรอบที่แล้วนี้อาจจะได้มาจากกระแสพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ได้ทำการทรยศพรรคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่อย่างไรผมก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านส่วนตอนนี้มาที่เรื่องชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยยื่นฟ้องแล้วชูวิทย์เรียกค่าเสียหายสันขวานไม่ใช่โอ้ยตายแล้วขออภัยสันทนะครับท่านร้อยล้านฐานกลั่นแกล้งผู้อื่นแล้วสันทนะมันก็มีหน้ามาบอกนะเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าแน่จริงฟ้องมาเลยพันล้านอะไรทำนองนี้ส่งผลให้โดนทนายอนันตชัยเดือดนะครับท่านผู้ชมหรือไม่เดือดนั้นไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติบอกว่าฟ้องพันล้านนั้นศาลเขาคงไม่ให้หรอกแล้วให้เท่าไหร่ประมาณร้อยล้านกำลังเหมาะนะครับท่านผู้ชมก็เออระดับอย่างสันทนะนั้นจะมีหรือไม่ไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยชูวิทย์ก็บอกว่ามันน่าจะมีบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนไปบุกโรงแรมชูวิทย์นี้ทำไมทำไมทำเก่งแบบนั้นก็ไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยนายพ่อถออยู่ไหนเดี๋ยวผมจะต้องไปพบแล้วอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นตำรวจอยู่ตรงนั้นนะผมจะถามเลยเฮ้ยไอ้สันมึงเป็นใครวะเนี่ยมึงโดนปลดไปแล้วใช่ไหมอย่ามาสอใส่เกือกเรื่องตำรวจอะไรประมาณนี้จะดีหรือไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเราอย่าไปยอมไอ้คนประเภทนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวส่วนไอ้พวกคุมบ่อนทั้งหลายแหล่ฟังอยู่อย่ายิ้มถามมีเรื่องอะไรโดยชูวิทย์ก็ได้ลั่นมาแล้วเว้ยเฮ้ยจะจับตามองสันทนะทุกฝีก้าวนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไปแก๊งไหนนั้นเตรียมเตรียมไว้ด้วยนะเถียมได้ถามว่าเตรียมอะไรเตรียมความซวยจะมาเยือนนะครับท่านผู้ชมเล่นกับใครไม่เล่นแม่มึงเอ้ยมาเล่นผิดรุ่นครับท่านเล่นกับประยุทธ์เล่นกับประวิตรด้วยหรือไม่นั้นไม่หาดแน่ใจนะเนี่ยมีการมาบอกว่าสามปอสกัดมันอยู่อะไรประมาณนี้ก็ไม่ทราบว่าตัวมันเองนั้นมีราคาอะไรให้ ต้องมาสกัดนะครับท่านผู้ชมแต่ราคาเขาก็มีเยอะอยู่นะถามราคาอะไรราคาคุยครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยเมื่อวานนี้ก็บอกว่าชูวิทย์รอหน่อยนะเออ เมื่อวานชูวิทย์ไปกระทรวงยุติธรรมครับท่านไปยื่นรัฐมนตรีหนังสือให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินโดยสันทนะก็ขอให้รอก่อนนะชูวิทย์ชูวิทย์บอกไม่รอหรอกคนอย่างคุณเนี่ยบอกถ้าเกิดเจอกันเดี๋ยวผมจะตบหัวไม่คว่ำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบางคนก็ถามไอ้ไม่ให้มันหงายได้ไหมแล้วก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้อยู่ในนั้นก็เลยดิดบีข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาโดยเช็คบินแก๊งจีนคอลเซ็นเตอร์ครับท่านโดยบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเตรียมออกหมายจับไอ้ตู้ห่าวเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวย่อเป็นตอหอนี้ผมไม่อยากจะพูดตัวย่อถามทำไมเดี๋ยวคนจะเอาไปสลับกับ one two three four five แล้วก็ไออะไรสักอย่างหนึ่งนะแค่ท่านผู้ชมอาจจะเป็นไอคอกไอกระแดกงูงูปลาปลาขี่ช้างกับสักกระเบือหรือเปล่านั้นช่างไปก่อนเตรียมออกหมายจับตู้ห่าวแล้วก็นายตำรวจยศพันตำรวจเอกนะครับท่านผู้ชมปล่อยรถหรูของกลางอะไรทำนองนี้แล้วก็รู้สึกว่านั้นเนี่ยมีเมียของมาเฟียจีนคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เขาเรียกกันว่ามาเฟียนั้นไม่รู้ว่าเป็นมาเฟียหรือว่ามาฟีไม่อาจแน่ใจถามมีเรื่องอะไรรู้สึกว่าเมียจะเป็นตำรวจด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนั้นยศระดับพันตำรวจขึ้นครับท่านแต่ว่าขอสงวนไว้ตรงนี้ว่ายศอะไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวความซวยอาจจะมาเยือนได้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยโดยสันฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทั้งเสรีพิสุทธิ์นี่ก็ส่งทนายอนันตชัยมาเล่นแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่จะทำการฟ้อฟ้อมาว่าจะฟ้องพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ไปเรียกมันว่าไอ้สันขวานอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านราคามีแค่ราคาคุยหรือเปล่าสำหรับนายสันสามใบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเสื้อโนสลิมมีพร้อมครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบปลาอบสมุนไพรนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาหมึกบดปลาหมึกทุบมีทุกอย่างยกเว้นอย่างที่ไม่มีครับท่านผู้ฟังจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน